ค่ะพี่น้องพวกช่องแก้วสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ เอาจ้ะ สวัสดีค่ะ แฮะ มา
แม่ที่บ่ง่วงย้อนว่าหัวติขับรถ
น้ำสิง คือได้บ่ล่ะ
สิงกระซาม
แม่นบ่อันบ่อยากนอน
ของฟรีได้เบิด อันนั้นก็เอาได้เลยนั่น ของฟรี
หัวผู้นี่ละติ
อันนี้บ่อันนี้น้ำอยู่บ่
อันนี้เอาได้บ่
เออ
เจ้านั่งรถมานำเพิ่นเจ้าเฮ็ดให้เพิ่นหัวบ่อ้าย
หัวเราจะของเองด้วยเนี่ย เอา แลบกันหน้าไปทางไหนแลบกันหน้าเมื่อไหร่บ่
ผู้ใดว่า แล้ว ไปแล้วลงตะกอนหมู่พุ่นผู้ซาสิเห็นส่วน
เสียแต่การหมู่บ่
มาสั่งว่า
ยังสิฝ่าวแท้เอาอีพ่อเพิ่นรถไฟฟ้าตัวลูกมันไว้
อุ้ย บ่แม่นจอดไว้ไกลสิฟ้าวไปชาร์จแบตพุ่นน่ะพุ่นแหมหน้าวัดพุ่นแหม
อ๋อ รู้เรื่อง
อ๋อ
มันใส่เวลาโดนในการสาบ
แม่
แมน แมน
โอเคค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า
แหมเลย
แม่น
แม่นคักแม่นแน่
แม่น อืม แม่น
เพิ่นสิฟ้าวกลับไปเกียไก่ติ
แม่น
ไก่น้อยเพิ่นน่ะ
กว่าสิโง่กลับไปเกลี่ยไก่
โอ้ยสาธุตายคือพระเอกได้ไหมเนาะ ไก่พระเอกหลงเข้าไปอยู่ในป่าเขาขึ้นก็บ่ได้แม่แม่แก้ม
เป็นหยัง
ไก่น้อยแม่ ลุกเข้าไปป่าเขาหาทางขึ้นบ่ได้จักอยู่เพิ่นไหนเดี๋ยวนี้
<laughs> ห้องเก็บๆอยู่ติ
โอ้ห้องก็บ่ได้ยินเสียงว่าซั่น
เออ
โอ้ยหอมทอดไก่
ยังว่า
นี่แล้ว
เป็นตาได้จักขาบ่ซั่นเด้
เรียบร้อย
เฮ้ย คิดว่านะเพราะว่าหิวข้าวแหม
น้อยๆล่ะปาก
อะไรมันกันนั่นมันเป็นเม่มไปเม่มมามันก็เลยไปจูกัน
มันเสียหมดแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวแน่ลูกชิ้นแน่ พี่เก้
<laughs>
ฮะ
ปาก
เร็วๆเท่าไหร่ปะนี่
จ้า ตอนนี้การท่าลิปสติกแน่แล้ว
ตอนนี้ดังก็ปากจูกันตอนนี้ดังก็ปากจู
เดี๋ยวมึงมานี่มึงมาใกล้ๆ ผู้ใดทาลิปสติกให้มึง
แหมก็ยังว่าอีกอยู่
ข้าวเองกันยังว่ามันเม่มเนาะ
เม่มจังได
รีวิว รีวิวทาลิปสติกวันนี้ค่ะ
รีวิว
มี
ไม่เราต้องคิด
<laughs> ผักมึงเลย
เดี๋ยว
ว่ามันเป็นปากบนเวทีไง
เดี๋ยว
มันไม่ใช่ปากในชีวิตจริง
มันคือศิลปะ
ค่อยเข้าใจอยู่ว่าปากเจ้ามันน้อย
บางทีเขาฝ่าวเนาะ
สินใด
เขาต่อยเลยปั๊บ
ค่อยเข้าใจว่าปากเจ้ามันน้อย
เอามือแห้งเดเอามือแห้งเด เอามือแห้งเด
บาเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยมันคือประทัวถึง
เออ
คิดว่าอันยั่วคืนนี้คือลบจะได้
ผักมึงเลย
บอจ้า
อยากกินทอดไก่บ่นั่นน่ะ
บ่ล่ะ
หักออก
เหยียบออกจากตัว
เป็นบ้าสิไก่เพิ่น
โอ้โหโอ้ย
จะทอดเอาได้ดิ
ก็ตามนี่แหละค่ะพี่น้องมันคืองานศิลปะ
มื้อแรงพอกันที่เทศบาลตำบลกุดแห่
เออ
กูดแห่แห่บ้างไม่แห่บ้างแล้วแต่
แต่เราแห่ไหม
ไม่ไปไม่ทัน หลับฝันดีนะครับแตง
<laughs>
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ See you again tomorrow โอเค
เอากูได้
โอ้ next year นุกเดี๋ยวโอ้ย
Next time
ทุย
See you again next year นะ
สิดึงให้ หมู่ แต่ว่าผู้เลียดออกบัดคือแม่นหลากับบ่รู้
ปีหน้าเลย
มันเอ็นมันบ่ขาดง่ายปานใดเด้
ผู้ใดว่าให้ไปดึงเอ็น
เออเห็นบ่มือบา ความว่าอยากซอยมือแหม เออ
โอ
ความว่าอยากซอย้โมอัน
เออ
เอ็นกระโปรงโมควง
มันบ่ขาด เบิ่นของแม่มาขึ้นก็ขอด
อันรู้เท่าบ่ถึงการ
เออรู้เท่าบ่ถึงการ
ของดูหลายเดชะบุญร้านค้ายังเปิดอยู่
อืม
เออแม่ก็เลยได้บักปากกาเตอร์มาติด
เออ บ่แม่นเพิ่นหัวตะเปิดติ
บ่ทันปิด
เอาป้าพะนะหัวตะได้3 นาทีหนึ่งแหม
เอา เจ้าของเลยแม่กับหัว เฮ็ดจังได๋เฮาสิบ่ได้
เอา คือว่าดีแท้ซันเด
ใหญ่เฮ้อ
ยังว่าว่ามันจะได้ยืนหัวซะเกินติ
พ้อกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่8 นาทีพอดี
เอ อ
ขอบคุณแม่แก้มค่ะ
มึงแหน่
ขอบคุณแม่แก้มค่ะ
เพิ่นได้แล้วก็ไปมึงแหน่ โอ้ย
ไปรถ บ่เป็นหยังได้ล่ะ มันเป็นคลิปซ้ำ
อ๋อ
เขาหนีหมดแล้ว
ว่า
ตอนชี้รถออกมาก็ได้ตัว
ได้ค่ะ
ห่วย
ได้ฮอดแล้วบ่ค่ะฮอดแล้วบ่ ฝากนำเด้อค่ะพี่น้องวันที่11ตุลาคมนี้ค่ะเหลืออีก2มื้อมื้ออื่นก็เปิดวงสาวน้อย
หมอ ออกมาติล่ะคันมีปองออกอ่ะ เอาสิ มันบ่มีปองไป ฮัลโหล มันบ่มีปองไปค่ะ
หลายๆเป็นทางการนะ
ซ้ายก็ติดขวาก็ติดค่ะ
150
โอเคไหม
กรีนไบโอผมนุ่มสวยด้วยกรีนไบโอ ค่ะเบิง ให้เพิ่นขับรถออกมา
ออกกันเราสิตำบักเอวเอา
ขับได้
ขี่ลวงออกมานี่แล้ว ก็จังถอยก็จังเดินหน้าโอเคบ่ อืม เร็วๆ คลิปแรกของมือนี้เด้นี่มื้อคืนได้2คลิปโหลดซั่วสิได้
โอ้ย
ห้าแดกดัก
นี่ล่ะคือแบบ ว่าบึงกาฬช้าแล้ว หนองคายก็ช้าอันนี้ยังมาช้ากว่าอีกเอ้ย เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วค่ะแม่
ไป2 บาท3 บาท10 บาท5 บาทตัว <laughs> ขอบคุณคุณแม่วันนี้นะคะ เรา ให้ รถอีหลาจอดจนฮอดเช้าเลยนะคะ ไปทางพุ่นบ่ได้ เดินหน้าไปพุ่นก่อน แล้วก็ถอยหลังออกพี่ เออ นั่นล่ะ เอาฝาออกให้เล่าแน่นั่น ถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปกักบ่ช่วยเหลือประชาชนเลย เออ นั่นล่ะ เออ มา มามามา มามามา ได้อีกได้อีกได้อีก ไปวิทย์อยู่ ไป เดินทางปลอดภัยเย็นนี้เจอกันนะคะ เทศบาลตำบลกุดแฮค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะแม่ เปิดรถแล้วตัว <laughs> โอ้ยมึงนี่เนาะ ว่าไปฮอดบ้านงานอันนี้อีก มึงจะไปใส่
โซโจคือฮอด
สรุปมึงไปน้ำกูบ่เนี่ย
เป็นไทยเอาไปเด้อ
เออ
บ่เหลือเชื่อไอ้ก็เตรียมตังมาสิไปอาบน้ำหรอก
<laughs> มึงบ่ไปเป็นอันนี้คอนเทนต์ให้กูติมาเลยกันมามาแล้วมาแล้วพอดีละเต็มได้8 นาทีพอดี
อาบน้ำหรอแม่
โอ้ยไปนอนหนางานคือเก่าล่ะ ก็แล้วแต่มึงไม่ได้บังคับได้ล่ะ
มื้อนี้วันที่อะไรแล้วไป
มื้อนี้วันที่10มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็กลับ มื้ออื่นก็จังเล่นแล้วก็จังกลับนำกูก็ได้ มื้ออื่นมื้อฮื้อซั่นดอก มื้ออื่นมื้อฮื้อเออถูกแล้ว <coughs> โอ้ยมึงเฮ็ดหน้างงหยังก่อ
ไป
โอ้ยมึงนี่
ทางน้ำไปเก็บป่ะ เจ้าไปอยู่ป่ะ
<laughs>
อยู่ผู้เดียวไหวอยู่ป่ะ
เอ้ากูสิเป็นหยังกูตั้งใจเอามาออดปานนี้แล้วเนาะ
ห้องกันจอดนอนได้เลย
เออ
เออแต่ว่ามึงกลับบ้านกลับน้ำอยู่
เออนั่นละ
ได้กับฟัง
<laughs> มึงจะคิดอีหยังมากมายก่ายกองเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะวันนี้บินเดี่ยวนะคะ ไปเจอกันที่บ้านกุดแฮนะคะพี่น้องอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ